โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะ และในวันนี้ วันแห่งการรอคอยที่ผมรอคอยมานานแสนนานก็ได้มาถึงสักทีนะครับผม วันสำหรับผู้ติดตาม ห้าร้อยห้าสิบห้า คนนะฮะ นี่ถือได้ว่าเป็นอีกความสำเร็จความก้าวหน้าอย่างหนึ่งที่ตัวผมเองพยายามไขว่คว้ามานานเลยผมสำหรับในการเป็นยูทูบเบอร์ด้านเกมนะฮะ โดยท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะพอรับรู้แล้วผมว่าการทำคอนเทนต์ของ YouTube เนี่ยมันก็ต้องใช้ทั้งความสามารถแล้วก็ใช้ทั้งระยะเวลาผมในการไต่คว้าขึ้นมาจนถึงขั้นขนาดนี้ได้ผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นหลักพันหลักหมื่นนะผมมันต้องใช้ทักษะใช้ทุกอย่างที่เรามีนะผม โดยที่ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถอะไรเลยนะผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมธรรมดาทั่วไปแล้วก็มีความชอบภาษาอังกฤษก็เลยหันมาทำคอนเทนต์ด้านเกมพวกนี้ผมทำลงคลิปถึงแม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายปีนี้จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะไรมากก็ตามแต่ส่วนตัวผมผมก็ถือว่าผมค่อนข้างโอเคในการทำคลิปผมไม่ว่าจะเป็นไกด์ ไกด์เกม Payday หรือว่าจะเป็น game เนื้อเรื่องผมพากย์สดอะไรประมาณนี้แม้กระทั่งทำไฮไลท์ทำ challenge ต่างๆนานาที่เคยทำลงช่องเอาไว้ก็ถือว่าผมเองก็ค่อนข้างโอเคสำหรับคอนเทนต์พวกนี้นะผมแล้วก็ในด้านจำนวนคนยอดดูยอดติดตามด้วยผมถึงแม้ผมจะรู้ตัวว่าตัวผมเองนั้นไม่มีความสามารถในการทำคอนเทนต์ที่ดีได้มากกว่าเทียบเท่ากับสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์คนอื่นๆนะฮะ แต่ หลังจากนี้เนี่ย หลังจากนี้ครับผมผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีขึ้นนะผมจะพยายามใส่ใจใส่รายละเอียดให้มากขึ้นกว่านี้นะผม เพื่อที่จะทำให้คลิปอื่นๆในอนาคตเนี่ยมีคุณภาพผมท่านผู้ชมจะได้ติดตามแล้วก็ ชอบช่องผมให้ได้นะผม อย่างไรก็ตามผมเองก็คงต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยผมไม่ว่าจะตั้งแต่ศูนย์ซับสิบซับร้อยซับขึ้นไปจนถึงห้าร้อยห้าสิบห้าซับจนถึงตอนนี้นะผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากจริงเลยนะฮะเพียงแค่คำว่าขอบคุณคงอาจจะให้ไม่เพียงพอเท่าไหร่นะฮะแต่ ขอบคุณมากจริงนะฮะที่ติดตามจนมาถึงทุกวันนี้นะผม ขอบคุณมากจริงฮะ
สวัสดีค่ะทุกท่านจำดิฉันได้ไหมคะ ดิฉันสิริเองนะคะ ตอนนี้ท่านนันเขาซึมเป็นเด็กไปแล้วคะ
ใครซึมอะไรไม่มีมั่วหรือเปล่าอย่าบ้านะสิริใครก็ซึมกัน
แม้แม้ซึมแล้วยังซึมอีกนะคะ เอาเถอะค่ะดิฉันไม่ว่าอะไรหรอก
แหมได้ทีเอาใหญ่เลยนะ
งั้นเข้าเรื่องเลยละกันนะคะดังที่ท่านนั้นได้เคยระบุไว้ก่อนหน้าแล้วนะคะ ว่าถ้ายอดผู้ติดตามถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า คน ท่านนั้นก็จะแจกของรางวัลให้กับท่านผู้ชมนะเจ้าคะ โดยของรางวัลในรอบนี้จะเป็น Steam Wallet นะเจ้าคะ กติกาการเข้าร่วมการแข่งขันรอบนี้ค่อนข้างจุกจิกนิดนึงนะเจ้าคะ ท่านนั้นเขาบอกไว้ว่า ทุกท่านจะต้องพิมพ์แฮชแท็กแล้วตามด้วยคำว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า ซับ แล้วใต้คำจะต้องเขียนว่าคลิปที่ท่านผู้ชมคิดว่าฮาที่สุดของช่องท่านนั้นคือคลิปอะไร พร้อมเขียนเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นคลิปนั้นๆด้วยนะเจ้าคะ โดยจะเป็นคลิปธรรมดา live stream หรือไฮไลท์ก็ได้นะคะ โดยรางวัลทั้งหมดนั้น
เออเออเดี๋ยวก่อนสิริสิริแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไรเหรอคะท่านนัน
คือว่าฉันเองก็ได้ลองไปถามโพสต์คนดูมาบ้างนะใน Community Tab เนี่ยแล้วพอดีว่าพอเห็นผลลัพธ์มาเนี่ยมันก็แหมยิ้มหุบยิ้มไม่ได้เลยว่ะมันแบบดูคนโหวตกันหมดเลยสิโอ้โหโหวตกันที่สี่คนน่ะ เอเคคือแบบเขาไม่สนใจรางวัลเยอะเลยเว้ยแบบรางวัลเยอะสองคนแค่เนี้ยเขาไม่พอหรอกฮะเขาขอแค่สี่คนเว้ยโอ้โหซึ่งมันแบบถึงแม้ว่าราคามันจะน้อยเว้ยแต่ขอให้ได้หลายคนอ่ะเออขอให้ได้หลายคนมันก็ยังดี ซึ่งแบบเออเว้ยฉันชอบจริงๆว่ะชอบจริงๆนะผมผมชอบจริงนะคนแบบนี้เออมันเหมือนแบบมีความสามัคคีกันแบบถึงจะได้น้อยแต่ก็ได้กันทั่วหน้าอะไรประมาณเนี้ยเออเออเนี่ยมันทำให้ผมชอบแบบนี้จริงๆนะเว้ยแล้วผมก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆละท่านผู้ชมสามัคคีใจดีกันในแบบนี้ผมก็เลยอ่ะใจดีกันบ้างครับผมเพิ่มราคา Steam Wallet เลยครับผมจากสี่ร้อยไปเป็นหกร้อยเลยครับผมโอ้โหเป็นไงล่ะสุดยอดไปล่ะ
โอ้โห ท่านนันนี่สายเปย์สุดๆเลยนะเจ้าคะ
เน่ๆยังไม่พออีกนะสิริแถมยังเพิ่มรางวัลให้กับคอมเมนต์ที่โดนใจผมมากที่สุดเลยนะผมมาเป็นไงล่ะท่านผู้ชมฮะคอมเมนต์ไหนโดนใจผมมากที่สุดนะฮะรับรางวัลไปเลย Steam Wallet แปดร้อยบาทเลยนะผมโอ้โหเป็นไงล่ะ
สุดยอดไปเลยนะคะเปย์ขนาดนี้แต่ยังไม่มีแฟนเลย
เดี๋ยวเธอสิริแหมเฮ้ย
งั้นก็ตามนี้นะเจ้าคะ สุ่มคอมเมนต์สี่ท่านท่านละหกร้อยบาทนะเจ้าคะ และรางวัลคอมเมนต์โดนใจท่านนั้นมากที่สุดหนึ่งท่านแปดร้อยบาท ประกาศจับรางวัลวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบโมงเช้านะเจ้าคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะเจ้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเคฮะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยโชคดีกันนะครับผมอ่ะบ๊ายบายนะครับ